ทุกวันนี้ผมยังคงถามตัวเองอยู่เสมอว่าเราก็มาเกี่ยวข้องกับชาวจีนหรือแม้แต่ชาวไทยเชื้อสายจีนได้ยังไง ทั้งที่จริงแล้วผู้คนของทั้งสองประเทศก็มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ถ้าพูดถึงศาสตร์ของจีนโบราณก็มีอยู่หลายศาสตร์ด้วยกันนะครับแต่มีอยู่ศาสตร์หนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยพลังงานครับ ศาสตร์ที่ว่านี้เกี่ยวข้องกับการจัดวางสิ่งของหรืออาคารที่อยู่อาศัยเพื่อให้ได้รับกับพลังงานที่ดีและศาสตร์ที่ว่านี้ก็คือ ศาสตร์ ของฮวงจุ้ยครับ เมื่อพูดถึงศาสตร์ของฮวงจุ้ยแล้วนะครับผมก็รู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งอาจารย์ผู้นี้ท่านได้ทำการศึกษาและมีความเชี่ยวชาญนะครับด้านศาสตร์ของฮวงจุ้ยมายาวนานมากกว่า 30 ปีครับและอาจารย์ท่านนี้นะครับก็ยังเป็นวิทยากรเป็นนักจัดรายการที่คอยเผยแพร่ความรู้ด้านศาสตร์ของฮวงจุ้ยอีกด้วยนะครับ อาจารย์ท่านนี้ก็คืออาจารย์มงคลครับ อาจารย์มงคลได้เล่าให้ผมฟังนะครับว่า ศาสตร์ของฮวงจุ้ยเกิดจากนักปราชญ์จีนโบราณ ซึ่งในสมัยนั้นนะครับก็ได้มีการสังเกตพลังงานจากสิ่งแวดล้อมจากธรรมชาติครับแล้วก็มีการคิดวิธีการนะครับที่จะนำพลังงานเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์ อาจารย์มงคลช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่า
ครับ
ฮวงจุ้ยเนี่ยคืออะไรครับ
อ่าฮะ ฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับถ้าภาษาแต้จิ๋วฮวงเนี่ยแปลว่านะครับลมจุ้ยแปลว่าน้ำแต่ภาษาจีนกลางเขาจะเรียกว่า fengshui เฟิงก็แปลว่าลมเช่นเดียวกันสุยก็แปลว่าน้ำมันเป็นหลักของนะครับวิชาศาสตร์โบราณของประเทศจีนซึ่งถือกำเนิดมาเมื่อ 4-5,000 ปีก่อน หลักตรงนี้นะครับชาวจีนหรือนักปราชญ์ชาวจีนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับการสังเกต นะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ
ครับ
สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติหรือว่ากระแสต่างๆนะครับมันมีทั้งที่ดีและไม่ดี พลังทั้งหลายเหล่านี้จะอยู่รอบๆบริเวณที่ดินที่ผู้เข้าไปอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นๆนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพลังงานที่บอกนะฮะมันมีทั้งดีและไม่ดี
ครับ
ซึ่งอยู่รอบๆบริเวณที่ดินหรืออยู่รอบๆตัวของมนุษย์ อันนี้มันเป็นนะครับเป็นพลังของธรรมชาติ โดยล้วนๆเลย
ครับ
นะฮะ
แสดงว่าฮวงจุ้ยเองนี่ก็คือเป็นศาสตร์ที่พูดถึงเรื่องของพลังงาน
ครับ พลังงานครับ
ครับ
เสร็จแล้วคนเราเนี่ยนะครับถ้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมหรือพลังงานที่ดีมันก็จะเกิดการเกื้อกูลหรือส่งเสริมนะฮะแต่ถ้าไปอยู่ในแหล่งที่มีพลังงานที่ไม่ดีมันก็เป็นการบั่นทอนทำให้ถดถอย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้เราได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับศาสตร์ของพลังงานตรงนี้ในเชิงของวิทยาศาสตร์นะฮะเป็นวิทยาศาสตร์โบราณแต่เรานำมาประยุกต์นะฮะเกี่ยวกับแนวกระแสสนามแม่เหล็กพลังของโลก
ครับ ครับ
นะฮะว่าโลกเนี่ยนะครับมันมีการหมุนรอบตัวเองและหมุนรอบนะครับกับกลุ่มดาวต่างๆเนี่ยในจักรวาล
ครับ
นะฮะในหลักของวิชาฮวงจุ้ยเขาบอกว่านะฮะยังมีจักรวาลอยู่นะครับเหนือบรรยากาศของโลกเนี่ยมีกลุ่มดาวอีก9ดวงนะฮะซึ่งมีการโคจรเนี่ยอยู่รอบๆโลก แล้วจะมาพบปะเจอกันทุก20ปี
ครับ
นะฮะ
ครับ
อันนี้เนี่ยกลุ่มดาวพวกนี้ส่งพลังกระแสเนี่ยมายังโลกคุณตี้ลองสังเกตนะครับ อย่างโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ
โลกของเรากับดวงจันทร์ทำปฏิกิริยากันมีทั้งน้ำขึ้นและน้ำลง
ใช่ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับ หลักของความเชื่อของชาวจีนในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็มีความเชื่ออย่างนั้นว่านะฮะ ยังมีกลุ่มดาวที่สามารถที่ส่งอิทธิพลเนี่ยมาต่อโลกใบน้อยๆใบนี้ของเราได้
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยกระแสต่างๆเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นคลื่น
ครับ
หรือว่าทางวิทยาศาสตร์นะครับเขาเรียกว่าสนามพลังแม่เหล็กของโลกนะฮะ
อืมครับ
มันมีผลต่อมนุษย์ซึ่งอยู่บนโลกใบนี้
ครับ
อย่างสิ้นเชิง
แล้วพลังนี่มันมีพลังอะไรบ้างครับพลังดีพลังร้าย
คือ ในหลักของวิชาฮวงจุ้ยเขายังได้แบ่งออกว่านะครับ
ครับ
ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพลังงานหรือทิศทางเนี่ย
ครับ
เป็นตัวกำหนดบทบาทสำหรับที่อยู่อาศัยว่านะครับบุคคลใดเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านหรือที่อยู่อาศัยเนี่ยหันหน้าตั้งรับกับเส้นแนวกระแสแม่เหล็กของโลกได้ถูกต้องและสมบูรณ์แบบนะบุคคลผู้นั้นเนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดีๆในการที่จะส่งพลังหรือกระแสเนี่ยหรือเขาเรียกว่ากระแสชี่เข้าสู่ในร่างกายของมนุษย์นะฮะ
ครับ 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 อืม
คำว่ากระแสชี่เนี่ยเข้าซึมเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่เคยบอกนะฮะในร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีแร่ธาตุมีองค์ประกอบอยู่
ครับ ครับ
นะฮะในเลือดอย่างเช่นเฮโมโกลบินของเราเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุเหล็กฟอสฟอรัสอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
นะฮะแล้วเราลองสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะย้อนกลับไปดูว่าตามแนวขั้วแม่เหล็กโลกเนี่ยอย่างคุณตี้ลองสังเกตนะฮะอย่างเข็มทิศเนี่ย
ครับ
เวลาเรา เอาเข็มทิศเนี่ยนะครับ หมุนหรือว่าตั้งเนี่ย มันจะสามารถชี้ได้เลยว่าแนวขั้วแม่เหล็กโลกเนี่ยทิศเหนือมันจะไปอยู่ทางไหนทิศใต้ไปอยู่ทางไหนอย่างทิศเหนือเนี่ยไปทางนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทิศใต้มาทางนี้เสร็จแล้วถ้าไปอยู่ในมุมอื่นกลับไปนะครับอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่
ครับ
ขั้วแม่เหล็กโลกเหนือก็ต้องวิ่งสู่เหนือตลอดไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับจากหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสังเกตได้เลยว่าแนวขั้วแม่เหล็กเหนือใต้เนี่ยนะครับมันเป็นตัวบ่งบอกว่ามันเกิดกระแสสนามพลังขึ้นมาแล้ว
ครับ แสดงอาจารย์กำลังจะบอกว่านะครับ เรื่องของฮวงจุ้ยคือเรื่องของ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เรื่องของพลังงาน
ใช่ พลังงาน
เรื่องของกระแส
ถูกต้องครับ
พลังงานนะครับที่มันอยู่รอบๆตัวเรา
อ่าฮะ ใช
แล้วอยู่ที่ว่าเราจะจัดมันยังไงนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์กับตัวเรา
่ ใช่ มันเป็นบทบาทว่าถ้าเรานะครับหันทิศทางในการตั้งรับ
ครับ
อย่างเงี้ยนะได้ถูกต้อง
ครับ
แต่ละยุคแต่ละยุคนะครับมันมียุคด้วยนะครับไม่ใช่ว่า
ครับ
หันหน้าทิศนี้แล้วดีไปทั้งชาติหรือว่าดีทั้ง100
ครับ
ปี
ครับแล้วทีนี้ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเองนะครับแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ย
นะฮะ ครับ
มันมีความแตกต่างกันยังไงมันมีระยะเวลาเท่าไหร่ครับอาจารย์นะ
ระยะห่างของมันเนี่ยนะครับก็อยู่ระยะเวลา 20 ปี
ครับ
อย่างยุคที่ 8 ในยุคปัจจุบันเนี่ยเริ่มตั้งแต่พ.ศ.
ครับ
2547 ไปสิ้นสุดยุคก็คือ 2566 นะฮะ
ครับ
คือถ้าคุณอยู่ในยุคที่ 8 และหาบ้านนะอยู่ในพลังงานที่ดี
ครับ
นะฮะความคิดเนี่ยถูกต้องนะฮะคุณเก่งอะไรก็ถูกหมดทำอะไรก็ไม่ผิดพลาด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในบ้านที่มีพลังงานล้มเหลวนะฮะซึ่งดีในยุคที่แล้วยุคที่แล้วก็คือยุคที่ 7นะฮะดันไปอยู่บ้านในองศาที่ล้มเหลวนะฮะความคิดผิดพลาดหมดทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นะครับสามีภรรยาในเมื่อหาเงินเข้าบ้านไม่ได้มันก็มีเรื่องร้าวฉานนะฮะคนเราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าหนึ่งนะครับ
อืม
สภาพความเป็นอยู่ของบ้าน ต้องดี
ครับ
สองนะครับต้องมีเงินทองในการจับจ่ายใช้สอยถ้าคุณอยู่บ้านที่มีพลังงานที่ถูกต้อง
ครับ
นะฮะคุณก็มีความคิดที่โลดแล่นนะอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่มีความขยันขันแข็ง
ครับ
นะฮะเงินทองมันก็ไหลมาเทมา
ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้แสดงว่านะครับเราต้องย้ายบ้านไปตามยุคของดาวที่มันเกิดขึ้นถ้าเป็นยุคที่9เราก็ต้องย้ายบ้านในทิศทางที่มันถูกต้องใน
ไม่จำเป็นนะฮะ
ยุคของดาวที่9
มันเพียงแต่ว่าหนึ่งคุณต้องรู้บทบาทของการคำนวณนะครับเขาเรียกเป็นวิชาคำนวณโบราณ
ครับ
อันนี้คือไม่ค่อยจะมีการถ่ายทอดกัน
ครับ
นะฮะ
ครับ
มันเป็นที่ปกปิดกันมาเพราะว่าอะไรวิชานี้เขาจะถ่ายทอดไว้ให้กับลูกกับหลาน
ครับ
นะแต่ถ้าใครได้ศึกษาแล้วจะรู้ถึงเสน่ห์ของวิชาตัวนี้ว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดนะฮะอย่างบ้านที่ล้มเหลวในยุคที่แล้วนะครับเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ย
ครับ
องศาที่ดีเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับในดียังมีเสียเราจำไว้แค่นี้นะครับของสองสิ่งมันคู่กันเหมือนอย่างที่ฮวงจุ้ยเขาบอกว่ามีหยินแล้วก็มีหยาง
ครับ
มีมืดก็ต้องมีสว่าง
ครับ
นะครับมีกลางวันต้องมีกลางคืนมีสูงต้องมีต่ำนะครับมีดำต้องมีขาวเป็นต้น
ครับมีความแตกต่างตรงกันข้ามกันอยู่เสมอนะครับ
นะฮะ ใช่ ตรงกันข้ามอย่างบ้านอย่างเงี้ยนะครับในยุค 7เนี่ย
ครับ ครับ
บ้านหลังนี้ดี
นะ
นะครับพอยุค8ล้มเหลวแต่ถ้าเราสามารถกลับพลังงานเปิดประตูใหม่
ครับ ครับ
อีกข้างหนึ่ง
ครับ
นะครับสมมติอย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะข้างนี้เป็นประตูนะฮะของบ้านยุค 7นะฮะพอมันหมดยุคไปแล้วนะครับถือว่าประตูนี้ล้มเหลว
ครับ ครับ
เราสามารถมาแก้ทางว่ามาเปิดด้านนี้ได้ไหมหรือด้านนี้ นะครับ
อืม
เนี่ย การล้มเหลวไม่ต้องย้าย
ไม่ต้องย้ายบ้านแต่เพียงแค่ปรับเปลี่ยนบางส่วนเท่านั้น
ปรับเปลี่ยนประตูทางเข้า
คือ20ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ใช่ ไม่เป็นไรเสร็จแล้วการถ่ายเทพลังงานเนี่ยเราก็ต้องรู้จักวิธีการถ่ายเท
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ หลังจากมันหมดยุคแล้วสภาพเสื่อมโทรมมันย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ครับ
นะฮะเหมือนเวลาเราปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆมันก็เสื่อมสภาพของดินไป
ครับถามอาจารย์ง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับคือโดยหลักของฮวงจุ้ย
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะเข้าใจนะครับ ว่าหลังบ้านต้องเป็นภูเขา
อ่าฮะ
หน้าบ้านต้องเป็นแม่น้ำ
เป็นสายน้ำ
คือเราจะรู้แค่นี้
ครับผม
เราจะรู้แค่นี้นะอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่านี่มันถูกต้องไหม
ใช่
แล้วศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาว่ายังไงครับ
คืออย่างนี้ในสมัยโบราณเนี่ยนะครับชาวจีนโบราณเนี่ย หลายพันปีก่อนเนี่ยภูเขามันหาง่าย
ครับ
นะฮะข้างหน้าเนี่ยการสัญจรต้องด้วยแม่น้ำลำคลองมีการพายเรือ
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าปีกซ้ายปีกขวาต้องเปรียบเสมือนการอารักขาก็คือมังกรเขียว
ครับ
และเสือขาว
ครับ
ข้างหน้าต้องมีเนินนะครับเนินของหงแดงเป็นการสกัดกั้นพลังกระแสชี่
ครับ
และมีน้ำนะครับไหลผ่านแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราต้องแปลยุคแปลสมัย
ครับ
ว่าภูเขาเนี่ยมันหาค่อนข้างยากนอกจากว่าจะต้องเป็นตึกสูงนะครับ
ครับ
แทนตำแหน่งภูเขาเสร็จแล้วตำแหน่งโชคลาภนะฮะหรือหงแดงเนี่ยหาน้ำค่อนข้างยาก
ครับ
มันกลับกลายเป็นถนนไปหมดนะ
นั่นสิฮะ
ทีนี้ถนนหนทางเนี่ย ที่บอกทุกครั้งว่าการดูฮวงจุ้ยเนี่ยเราต้องสังเกตจากนะครับจากกระแสพลัง
ครับ
นะฮะว่า ถนนมันอยู่ทางด้านไหนพลังมาจากไหนนะครับผู้ที่ศึกษาฮวงจุ้ยได้ดีเนี่ยต้องมีการสังเกตที่ดี
ครับ
นะครับไม่ใช่ใช้หลักแต่ตำราอย่างเดียว
ครับ
ว่าหลังเต่าดำหน้าหงแดงซ้ายมังกรเขียวขวาเสือขาว
อือฮึ
นะฮะเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันหาได้ยากมาก
แสดงว่าศาสตร์อย่างนี้คือยังสามารถใช้ได้อยู่
ใช้ได้
ที่บอกว่าข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นแม่น้ำแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับข้างหลังไม่ต้องเป็นภูเขาก็ได้แต่หาสิ่งจำลองที่เป็นภูเขาแทน
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ได้บางคนเขาทำเป็นภูเขาเทียมอย่างหมู่บ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับเขาจะหาภูเขาที่ไหนหรือบังเอิญถ้ามีคอนโดมิเนียมนะครับมาสร้างอยู่ในระยะเวลาเรามองจากหลังคาบ้านเราไปนะฮะประมาณ45องศา
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าหลังตึกใหญ่ต้องมาอยู่ประชิดติดกับบ้านเรา
ครับ
อันนั้นถือว่าเป็นการทำลาย
อือฮึ
นะฮะเป็นการทำลายบ้านหลังนั้น
ต้องอยู่ในระยะที่เหมาะสม
มีระยะที่เหมาะสมเขาจะใช้อันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ลอแกนเนี่ยในการตั้งดูว่านะฮะอาคารหรือภูเขาเนี่ยต้องได้มุมทำมุม
ครับ ครับ
45 นะฮะ
อืม
45 เขาจะใช้เข็มทิศเป็นตัวจับ
ส่วนแม่น้ำที่บอกว่าอยู่หน้าบ้านก็อาจจะกลายเป็นถนนไป
นะฮะ กลับกลายเป็นถนน
แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะครับ
ใช่
ถามอาจารย์อย่างนี้ว่า
ครับ
คนเราถ้ารู้เรื่องฮวงจุ้ย
นะฮะ
และสามารถใช้ ให้มันตรงตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยได้
ครับ
มันจะมีประโยชน์ยังไงกับเราบ้างครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยมันสามารถที่จะส่งเสริมหรือเกื้อกูลเนี่ยความเป็นอยู่ของเราให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาได้
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้นะครับไปตามยถากรรมหรือบางครั้งเนี่ยปัจจุบันเนี่ย คนเราทั้งหลายเนี่ย ส่วนมากเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรม นะฮะบางครั้งไม่ประสบความสำเร็จก็บอกว่านะครับมันอาจจะเป็นเวรกรรมของตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วอย่าไปคิดแบบนั้น นะต่อไปนี้นะฮะทุกคนเนี่ยสามารถที่จะศึกษาหรือสามารถนำพลังเหนี่ยวนำเข้าบ้านของเราได้
ครับ
บ้านไม่ดีสามารถแก้ไขได้นะฮะโดยการต้องดูว่ากระแสมาจากทางไหน
ครับ
นะฮะดึงกระแสเข้าบ้านให้ได้ อาจจะใช้ตัวช่วยบางตัวอย่างเงี้ยนะครับอย่างบางบ้านเนี่ยปัจจุบันมี air condition นะฮะตำแหน่งไหนสามารถที่จะดึงกระแสเข้าด้วยเครื่องปรับอากาศอันนี้เป็นต้นนะฮะประตูเปิดตำแหน่งไหนอย่าไปเดินเข้าในตำแหน่งที่มันเป็นความวิบัติ
อ๋อ ครับ ครับ
นะเราสามารถที่จะเลือกได้นะฮะเลือกทางเดินของชีวิตนะอย่าไปท้อแท้กับชีวิตเพราะว่าฮวงจุ้ยไม่ใช่ของยากอีกต่อไปถึงแม้มันเป็นศาสตร์นะครับมาจากประเทศจีนแล้วก็ชาวจีนเนี่ยหรือนักปราชญ์เนี่ย เขาเก่งนะครับเขาจดบันทึกเขาจดสถิติไว้นะฮะมาเป็นเวลาเนิ่นนานเรามีโอกาสที่ดีนะฮะในการที่จะศึกษา ศึกษาสิ่งที่ดีๆนะฮะอย่าไปเชื่อในเรื่องของเวรกรรมนะฮะความเป็นอยู่ของคนเราถ้าเรารับพลังงานที่ดีลมเข้าถ่ายเทได้ดีนะครับบ้านต้องแสงสว่างต้องพอเหมาะพอสมพอควรนะฮะเสร็จแล้วตำแหน่งที่จะเป็นการกระตุ้นนะครับเขาบอกว่าต้องกระตุ้นด้วยน้ำแต่บางครั้งเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยมันเป็นตัวแทนของโชคลาภ
ครับ
แต่บางครั้งวางไม่ได้อย่างเช่นตึกแถวเราก็สามารถใช้ตำแหน่งของประตูนะครับประตูเนี่ยเป็นตัว นะครับรับพลังอันนี้ก็สามารถทำได้นะฮะ
ครับ